นี่เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่ ท้องอยู่นะครับ อันนี้เป็นภาพของ สามี ของเขา ซึ่งคอยเฝ้าดูแลอย่าง ใกล้ชิด นี่เป็นภาพของเจ้าของร้านอาหารชื่อดังใน สหรัฐอเมริกานะฮะ
เดี๋ยวนี้เขามีแบบใหม่นะ
จะมันดูดีมีชาติตระกูลเลย
นี่เป็น ร้านอาหารร้านหนึ่ง ชื่อร้านปล่อยแสงนะฮะอยู่ในถนน คนเดินที่เชียงคานนะฮะ บรรยากาศร้านก็โอเคน่านั่ง
เฮ้ยโต้
นะ ได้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  นี่เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเราเจอกันไหม
ถ้ากูยังไม่นอนเดี๋ยวแวะไปเล่นด้วย
นะ
ได้ได้ได้
กูมีแอปเปิลอยู่ว่างมึง
เฮ้ยดูแลด้วยเราคนดูแลเพื่อนอะไรเพื่อนนี่เดียว
กู
ไม่หมายถึงว่า
เอาไปเล่น
ตอนพวกมึงเข้ามาห้อง
นอน
แต่ว่าถ้ากูนอนแล้วก็คง
ว่ามึงน่าจะนอนแล้วล่ะ พักผ่อนเพื่อนเอาไว้ยังไงเดี๋ยวเจอกัน
แต่ว่าพรุ่งนี้นะเว้ย
อืมนัดกันกี่โมง
พรุ่งนี้นะเว้ย
กี่โมงบอกดิ
อืม เอากี่โมงเนี่ย7 โมงไหม
ก็ได้ว่ะยังไงก็ได้กูได้
เพราะตลาดแถวตามอย่างเงี้ยเขาเร็วนะเว้ย
ก็สัก7 โมงก็ได้เพราะมันตอนเช้า
7 โมงนี่คือออก
อืม7 โมงออกสักตอนเช้า ประมาณนั้นนะกูว่าน่าจะโอเคนะ มึงจะส่องไปส่องมาทำเหี้ยอะไร
7 โมงออกแล้วกัน
มึงปลุกไอ้เหี้ยนี่มึงปลุกกูด้วยแล้วกันนะมึงตื่นแล้วมาสะกิดหน่อยแล้วกัน
ไม่ต้อง เออถ้ากูตื่นแล้วกู แต่ว่านะเว้ย กุญแจก็กุญแจรถกูนะ กูก็ไม่ได้ซีเรียส แล้วแต่มึง ไงแล้ว
ก็นอนต่อไป
เออ
แล้วเจอกันค่ะ
ไว้เจอกันไว้เจอกัน Good night Good night โอเค Good night coming soon เดี๋ยวกัน